อันนี้ฮะทุกคน วันนี้ก็ จะไปปายนะ ไปหาแม่ขึ้นไปหาแม่ครั้งแรกก็เลยว่าอยากจะ ทำสักคลิปหนึ่ง ขึ้นไปหาแม่แบบ เหมือน vlog อะอารมณ์เหมือน vlog แต่ว่า แอบเขินกล้องหน่อยนะ เพราะว่า ไม่เคยทำอะไรอย่างนี้เหมือนกัน ใช่ ก็เป็นครั้งแรกก็คงจะเป็น อี พี แรก ที่ไปหาแม่ที่แม่ฮ่องสอนจังหวัด จังหวัดแม่ฮ่องสอนอำเภอปาย เดี๋ยวก็ตอนนี้รอรอเพื่อน น่าทางทานยาวเดี๋ยว ถ่ายให้เห็นเป็นพักๆช่วงๆนะฮะ เพราะว่า ก็ครั้งแรกปูปูปลาปลา ขึ้นรถ ไปปายแล้วนะฮะ ประมาณบ่ายสอง เจอกันต้นปาย
Maybe there's hunger in my blood, screaming out loud for what I want. See me running full speed at it, shattering collide, call it post-traumatic. Now it's do or die. Coming
ถึงแล้วถึงปายแล้วนะฮะ เราอยู่ในตัวเมืองแล้ว เดี๋ยวเราจะ ไปกันต่อ รอแม่มารับ ตื่นแล้วนะ ตอนนี้ผมอยู่บนดอยแล้ว ตื่นแล้วนี่ นี่ทำ อันนี้ เพราะว่ามันเหมือนร้านข้าวนะ บ้านแล้วบ้านบ้านพักตากอากาศนี่
แต่รองเท้ารองเท้าแตะมี
ส้มเป็นส้มนั้นเลย บ้านที่พ่อทำเองเหรอบ้านเนี่ย
อืม
ส้มนั้นเลย
พ่อเรียนจบวิศวกรมาสร้างบ้านเนี่ย จะลองฝีมือพ่อ
อ๋อ
<laughs>
โอ้ นู่นนะถึงนู่นนะนี่ประมาณเส้นนี้
我这个有么？
อืม
我们有闹闹，那个不是的，你闹闹。
ยาวไปถึงนู่นนะ
แครอทเนี่ยเขาก็เลย <coughs> ร้องเพลง เพลงนี้ออกมาละ
คือเอาแครอทมาให้พ่อ
อืม
พ่อก็ปลูกแครอท
อืม
แล้วอ่าพ่อคิดไงมาปลูกส้มอ่ะ
มาปลูกส้มได้กี่ปีอะ ปลูกส้มได้ สิบเอ็ดปี
อ๋อเพิ่งเพิ่งเริ่มเหรอครับส้มนี่
เออ
เดี๋ยวให้ดูนะ ว่า นี่นี่คือบ้านพัก สวนส้มแล้วนี่แม่ทำอะไร
ก่อไฟ ก่อไฟก็ยังก่อไม่ได้เลย
ไฟไม่ติดเหรอ
ไป
เดี๋ยวเอาตะมวยมา
ช่วงสอง
ตะมวยมา
กล้องวิดีโอ
ครับ
มีที่พอ
ไปไหน จะไปแล้วเหรอพ่อ
เดี๋ยวเราไฟให้มัน
โอ้จะไล่เอามากู
สวยแต่ถ้าให้นอนก็เอาอยู่นะ
หัวตา
เชี่ย ไอ้ทั้งว่องไปข้างล่างอะ
หัวตาเหรอ
คือวิวโคตรสวยอะมีแต่สวนส้มรอบๆอ่านี่ครับ
โอ้เชี่ยหลุด
เออถ้าถ้าจะปล่อยถ้าจะปล่อยเราก็ เราก็เอาใช้มือบิดตรงนี้นะแล้วก็เราก็กดตรงนี้ค่อยๆปล่อยอันนี้ เวลาเราจะยิงเราก็ขึ้นแบบนี้ อันนี้ <coughs> อาวุธสงคราม สมัยม้ง <coughs> ใช้ อ่าเนี่ยเนี่ยกระโหลกเนี่ยลงเนี่ย
โอ้โหนี่คือเสียงกระรอก
อืม
อืม
<coughs> สมัยม้งใช้ปืนแบบเนี้ย สู้กับ <coughs> อะไรนะ คนจีนเนี่ย
พัม คนจีนเลยเหรอ
เออที่ม้งออกมาจากประเทศจีนอ่ะ
อืมอืมใช่
ใช้ปืนแบบนี้แหละ เขาเรียกว่า
ที่เขาสู้กับจีนนี่คือเพื่ออ่ารักษาประเพณีเหรอใช่ไหมแล้วก็วัฒนธรรมของม้ง
เอ่อที่ที่ ที่เอ่อที่เขาเล่าใน เอ่อโทรศัพท์แล้วก็ใน เฟซบุ๊กด้วยนะ
อืม นั่นคือเรื่องจริงใช่ไหม
จริงอ่ะ
แล้วแสดงว่าคนม้งก็มาจากจีน
อืมม้งส่วนหน้าแต่ก่อนประเทศไทยไม่มี <coughs> แต่ไอ พูดตรงๆอ่ะไม่ใช่สมัยก่อนสมัยนี้คนจีนก็ยังดูถูกเลยนะ
อ๋อเหรอ
เออถ้าเรามีอะไรนะเราไม่ต้องไปเชื่ออ่ะ เพราะว่าตระกูลจีนน่ะ ก็ยัง ยังแค้นอยู่ในในใจแต่ว่า ในป่าเขาพูดหวานหวานให้ให้เรานั้น
อืม
<coughs> จะบอกให้ ถ้าอย่างไอ้ไก่เขายังไม่รู้หรอกแต่พ่อเคยเข้าไปอยู่กับเขา
โอ้ยอยู่กับเชื่อดู
เคยไปทำธุรกิจ
หมดหลังหลังอ่ะจะ
อืมของคนจีนเลย
กับเขา เออกับคนจีนเลย ในป่าเขาหวานแต่ในใจของเขายัง
แค้นอยู่ดู
แค้นอยู่
เห็นไหม
อืม
มันก็จะเหลืองขนาดนี้แล้ว
อ๋อนี่เหลืองแล้ว แม่ตัดแต่ลูกเหลืองใช่ไหม
อืมตาให้กินไงพ่อให้เจ พ่อจะให้เจกินไง
ไหนมัน อ๋อ
ใช่ไปเก็บต้นข้างล่าง ต้นที่มัน เวลาเขาตัดอ่ะเขาตัดแบบนี้
ตัดกิ่งก่อนแล้วค่อยตัดตรงตอมันอีกที
อืมถ้าเราจับแบบนี้ตาเลยก็ได้
อืม
ก่อนหาลูกที่มีน้ำหนักกินก่อน
อู้แม่ต้นอีกฝั่งหนึ่งนู่นเนี่ยสีเหลืองเต็มเลย
อ๋ออันนั้นต้นนั้นเปรี้ยวอ่ะ
อ๋ออ๋อ
อืม
ใครอะน้องเปียว
เอาลูกเดียวก็พอมั้งเนาะ
อืมพอ
เดี๋ยวก็ไปอีกต้นหนึ่งก็ตัดอีกลูกหนึ่งเนาะ
ครับ
ตัดไอ้สีเหลืองๆนี้ด้วยก็ได้มั้ง
แล้วเราจะดูไงว่ามันส้มหรือว่ามันอันไหนเปรี้ยวอันไหนไม่เปรี้ยว
อ่ะลองตัดดู
อืมจิมมี่ถือกล้องหน่อย ตัดกินดู
ชอบลูกไหนก็ตัดกิน
นี่ไง
อืม
ต้องตัดตรงไหนแม่ตัดตรงนี้ ตัดตรงนี้ก่อน
ตัดที่
ว่าตัดตรงนี้เลย
ที่ขั้วเลยก็ได้ไม่กินฟังมัน ตัดดีๆเออนั่นแหละไหนดูสิยาวไป
เอานี่ยาวไป
ตัดอีกรอบนึง ไม่ตัดที่ลูกดิลูกเดียวนั่นแหละ
นี่เข้ามือนี่
เออ เอา เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ตัดทำไม ก็จับแบบนี้สิเออ
อ๋อโอเคแล้วก็ตัดนี่
เออใช่เออใช่เอาสั้นๆแบบนี้เลย
ดูดิ โอ้ จะมาให้ดู
อ๋ออีกลูกนึงอีกลูกนึง
ลูกนึงนี่นี่ไม่ต้องตัดแล้วนี่เปรี้ยว
อ๋อเปรี้ยวเหรองั้นเดี๋ยว
ตัดลูกเนี่ยโอ้โห
โอ้โหลูกใหญ่จริง ใหญ่มากจิมมี่นี่มาซูมเข้าดูตรงนี้ โคตรใหญ่ดิ ตัดก่อนตรงนี้รอบนึง แล้วก็ล่างนี้รอบนึง
ตัดอีกเลย
ปิดเลย โอเค
มันไม่ใช่ของทำให้ชัด ชัดหลุดเลย
อืม เอานี้ โอเค
เวลาตัดไปส่งได้อย่างนี้
เออต้องตัดนี้ถ้าเราตัดไปส่งใช่ไหม
มันตัดได้ไม่สวยอ่ะ
ก็มือมือแรกนะครับจะไม่สวยนะครับมือแรกนะ โอเคไป
ไป
ไปต่อครับ
เดินขึ้น
ได้ได้ได้ นี่ที่สวยจริงนะเว้ย แม่เคยนับไหมว่ามีกี่ต้นอ่ะ
แปดร้อย
โหนับด้วยเหรอ
น่าเรือปลูกไงซื้อกล้ามาปลูกเอง
อ๋อ แปดร้อยต้น ลูกเขียวมากเลยเนาะ
ไหน กูจะซูมรอยนั่นน่ะ
เออ ตุ่มเป็นโคนเลย อืม ยามบนนู่น
อุ้ย
แม่แม่ตัดกี่ลูกเนี่ย ตัดให้มันไปกินเลยนะ
เออแค่กินเอง
แล้วถือว่าใหญ่แล้วนะ มันก็ยังเขียวอยู่มันก็ไม่มีนี่หรอกโอ้นี่นี่แต่งนะนี่ตัดออกไหม ตัดออกไหม
แต่แล้วเดี๋ยว
รถข้างๆเนี่ย
เราจะไปข้างใน
ไปข้างในแล้วก็ได้แล้วไม่เห็นเป็นไรเลย
เดี๋ยวก็เดินไปข้างในเลย
เอาไม่ไปไหนอ่ะ
ไปข้างๆในข้างใน มองตั้งหัวอะไรหัวเอาเอาตั้งหัว
เดี๋ยวมันเด็ดไหมมันไม่ต้อง
เด็กก็เด็ก ข้างในชอบเลย
แม่อนุญาตแล้วนะฮะ ชอบลูกไหนก็เด็ดเลย เขียวไม่เอานะเอาเหลืองๆก็พอละไป เอาเขียวๆก็พอ เหลืองๆไม่ต้อง เหลืองๆมันเปรี้ยว
ไม่รู้
สรุปสีอะไรวะกูลืมแล้วนี่
อย่างงี้ดีอย่างงี้ดี เออมันเห็นส้มไง
อุ้ยส้มเขียวตกอ่ะ ถ้าแบบนี้คือมันแก่มันไม่ได้แก่หรอกมัน เล่นทำไมวะ อ่ะเอา ต้นนี้ ต้นนี้ลูกเล็กมากเลยอ่ะ แบบนี้ หาหาส้มก่อน มันมีเหลืองๆให้เราตัดนะ แต่ดูทรงแล้วก็เขียวหมดอ่ะไม่มีเหลืองอ่ะ อะไรมันเหลืองวะ
มันยังไม่สุกเนี่ย
บรรยากาศไม่ได้
จะทำอะไร
ได้จัดอ่ะ เฮ้ยเจอละ แต่อยู่สูง สูงจัดเลย ตัดไม่ได้วะ ไปไปดีกว่าต่อเลย
อะไรเสือ
เดินระวังเด้อลื่นเด้อ
ซูมแป๊บ
พ่อทำคนเดียวบ้านเนี่ย บอกประกอบการสามลูก
ตัดได้สามลูก
ลูกไหนลูกนี้ชิปเปิ้ลใช่ไหมชิปเปิ้ลตัดอ่ะ อืมอ่ะเดี๋ยว อ่ะ
กินใช่ไหม
อืม
กินดูเขียวๆนี่ที่อันไหนอันไหน หวาน
หยิบเลยหยิบไปเลยรับไปเลยจิมมี่ แกเยอะจังมันพุ่งเยอะจัง
มองเราเริ่มลวกกอซ้ำมอง มันไปจ้องอ่ะโอ้มันไปจ้องอะไรบ้างไปอีมอง
อืม เดี๋ยว ยังไม่ แกะยากจังนะ เปลือกหนาจัง
เออเปลือกหนาพ่อใส่ปุ๋ย แคลเซียมโบรอนไปแล้วเปลือกมันจะหนา
ใส่ปุ๋ยแคลเซียมบอรอนไป
เคเซียบารอ
ไบรอนอ๋อเนี่ยที่
โบรอน
อ่านี่ไงที่เสื้อจิมมี่
เออใช่แคลเซียมโบรอน
เจน
แคลเซียมบอรอน โอ้
มันก็จะทำให้เปลือกหนา
เนื้อแน่นมากเนื้อแน่น เนื้อแน่นเปลือกหนาแต่แกะยาก <laughs> ข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะครับทุกคน
ถ้าไม่ใส่มันเปลือกมันจะบางๆนะ
ไหนนะ
อืม
แต่มันมันแตกแล้วพ่อแกไม่อยากให้แตกใส่แคลเซียมลงไปแล้วก็
เพื่อไม่ให้มันแตก
อืม เปลือกมันจะหนาหน่อย
อ่ะ
โอ้ อีโมงเดานะ
อืมไหวไหม
โอ้เก้าโมงเดา
เอา
อ่ะกำลังจะสิบเอ็ดโมงเนี่ย ยี่สิบนาที
อืม อุ้ยหวาน
เป็นไงวะ
อืมหวานเลย อืมหวานมาก หวานทุกคนหวานมาก อืม
Maybe there's hunger in my blood, screaming out loud for what I want. See me running full speed at it, shattering collide, call it post-traumatic. Now it's do or die. Coming after tiny fractures. Coming after tiny fractures.